ดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นคือดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลคือดาวดวงนั้นต้องสู้จน
สวัสดีครับ นี่คือรายการ The Star Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 2 ทุ่มตรง กับการเกาะติดทุกความเคลื่อนไหวของ 8 คนสุดท้าย จาก The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 7 วันนี้เรามีภาพกิจกรรมของจูเนียร์หลังจากที่เขาต้องออกจากการแข่งขันมาฝากให้เหล่าแฟนคลับได้หายคิดถึงกันครับ
นะ
รู้สึกไงที่ตัวเองไปไม่ถึงฝันฮะเป็นคนแรกเป็นคนแรกที่ได้เดินออกจากบ้านไป
อืมหลายๆคนกลัว
เดี๋ยวมันจะต้องมีคนออกจากบ้านอีกกี่คนอีก6 คนใช่ไหมแล้วเหลือ2 คนสุดท้ายถูกต้องไหมฮะ
ประกาศใช่ไหมครับ
แต่คุณกลับเป็นคนแรก
อืม
ที่ออกไป
ก็ไม่เสียใจครับ ถ้าเกิดบอกตอนนี้ก็คือโอเคก็ แต่เสียใจแทนแฟนคลับครับ ที่เขาอุตส่าห์เสียตังค์โหวตเราแต่ว่าเราไม่ได้ไปต่อครับ
อืม
อืม
ก็ครับครับ
ตั้งแต่ที่ดูบอกว่าวันเสาร์เล่นคอนเสิร์ตแล้วก็มาวันอาทิตย์อ่ะเพื่อนๆมีบอกอะไรเราไหมพอเมื่อวานเนี้ยก็ต้องเจอกันวันสุดท้ายแล้วดิใช่ไหม
ครับ ครับ
เออเพื่อนๆฝากบอกอะไรเรามั้งไหม
ก็บอกสู้ๆอย่าท้ออะไรเงี้ยครับ ผมก็บอกเขาไปว่า อย่าเครียดครับ อย่ามายึดติดกับเรื่องผม
ค่ะ
เอาเรื่องตัวเองให้โอเคอย่างนี้ครับ ก็บอกไปอย่างเงี้ยครับ
เอาละฮะอยู่มานอกจากแฟนคลับนอกจากวิชาทั้งหมดเนี่ย
ที่เรียนมา
ได้อะไรกับชีวิตบ้าง
อืม
โอ้โห ทุกอย่างเลยครับ สอนให้ผม โตขึ้นเยอะเลยครับ ทุกอย่างเลยครับ
ค่ะ อือฮึ
การใช้ชีวิตการอยู่ในสังคมกับเพื่อนๆว่าเราต้องทำตัวยังไงครับ แล้วเจอแฟนคลับต้องทำยังไงการออกไปแสดงหน้าเวทีต้องทำยังไงอะครับ
ค่ะ อือฮึ
ความฝันจริงๆเนี่ย ที่มาการมาเป็นนักร้องเนี่ย คุณฝันอะไรไปหลังจากนั้นอีก
อืม
อยากเป็นผู้กำกับครับ
อยากเป็นผู้กำกับ
ครับ อยากทำหนังครับ
อยากทำหนัง
เออ
ครับ
แล้ว
ทำไมล่ะ
เพราะผมชอบ เกี่ยวกับเบื้องหลังครับ
อืม
เพราะว่ารู้สึกว่า ถ้าไม่มีเบื้องหลังก็ไม่มีเบื้องหน้าในทุกวันนี้ครับ
อืมเรียกเล่นละครกับเขาบ้างไหมเนี่ย
ถ้าผมสูงผมก็อยากเล่นเป็นพระเอกครับ
แม่
ไม่จำเป็นหรอกเนาะ
หลังจากนี้แผนชีวิตไว้ว่ายังไง
เออ
จะกลับต่างจังหวัดกลับไปเรียนหนังสือต่อ
หรือว่าใช้ชีวิตในวงการบันเทิงต่อ
หรือ จะใช้ชีวิตในวงการบันเทิงต่อ
อืม
ครับ
หรือจะพยายามไขว่คว้าหางานใหม่ๆหรือจะอะไรหลังจากนี้หลังจากวันนี้เป็นต้นไป
หลังจากวันนี้เป็นต้นไปก็คือ ตอนนี้ก็ยังเหลืออัลบั้ม The Star 7 อยู่ครับ กับเพื่อนๆที่ต้องโปรโมทครับ
ฮะ
ก็หลังจากนั้นก็แล้วแต่ผู้ใหญ่เขาจะให้ผมไปในด้านไหนครับ
อืม มีคนเข้าหาผู้ใหญ่นะนี่
ถ้าสมมติเขาบอกว่า
ดีนะฮะ
วันนี้บอกคุณไม่ต้องอยู่แล้วคุณอยู่น่าจะไม่รอดในวงการบันเทิงนี้
ครับ
อืม
คุณอาจจะตัวสั้นไป
ให้กำลังใจน้องนิดนึงครับพี่
อาจจะแบบว่าไม่เหมาะสมกับการอยู่วงการบันเทิง
อืม
จะไปทำมาหากินอะไร
ถ้าไม่เหมาะสมเลยใช่ไหมครับ
ถ้าสมมติ
สมมติลูกสมมติอย่าเพิ่งคิดว่าเป็นจริงๆหรอก
ก็ อยากไปทำงานเบื้องหลังครับแต่ถ้าเกิดเบื้องหลังเขาไม่เอาผมจริงผมก็จะไปเปิดร้านกาแฟครับเอาเบื้องหลังเอาผมก็เอาเบื้องหลังเหมือนกันครับ
เอาเบื้องหลังเขา เอาเบื้องหลังสมมติวันนี้ไม่ได้อยู่เบื้องหน้าแล้วอ่ะ
<laughs> ก็ไปอยู่เบื้องหลังครับ
จูเนียร์น่ารักนะ
อยู่เบื้องหลัง
รู้สึกประทับใจน้องนะเออจริงๆนะ
ครับ
ถ้าสมมติเขาให้เลือกอยู่เบื้องหน้าให้เล่นละคร
อ่า
ร้องเพลง
ครับ
มันคงจะแบบว่า
ผมต้องไปเรียนครับ
เขาเรียนเพิ่มเติมเขาได้อยู่แค่อาทิตย์เดียวเอง
เล่นละคร
เออ
สมมติว่าเขาให้เล่นละคร
ครับ
ร้องเพลงเป็นดีเจ
ครับ
อืม
เป็นพิธีกรแอคชั่นแนล
ครับ
อืม
ให้เลือกกันหนึ่งอย่างอยากทำอะไร
อยากร้องเพลงครับ
อยากร้องเพลง
ผมก็ยืนยันเนาะเขาเอาเรียลิตี้ร้อง
ครับ
ทำไมไม่ไปเป็นพิธีกรแอคชั่นแนลอ่ะเขาเนี่ยเขาหาพิธีกรกันอยู่โก้มโก้มเนี่ย
เพลงนะ
ผมขอร้องเพลงก่อนครับ
ก็ยืนยันเห็นไหมพี่ก็ชัดเจนมากนะ
แล้วเราจะวันนี้อยากจะพูดอะไรกับท่านผู้ชมอยากจะพูดอะไรกับคนที่เขาเชียร์หนูมาตลอดคะ
ครับ ก็อยากฝากทุกคนนะครับที่เคยที่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมโหวตให้ผมนะครับ ก็ผมทำเต็มที่แล้วครับ
ฮะ
ครับ
ถ้าต่อจากนี้ผมมีงานอะไรก็ติดตามผมต่อนะครับ
เออ
<laughs> ผมจะทำเต็มที่ทุกงานครับผม
โอ้แล้ว
ขอบคุณจริงๆครับแล้วก็ขอบคุณพี่บอยด้วยนะครับ
ค่ะ
พี่บอยครับ
อยากจะขอบคุณอะไรบ้างใครบ้างอ่ะเต็มที่ขอบคุณครอบครัวอยาก
เออเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย
ขอบคุณพี่บอยครับขอบคุณทีมงานเดอะสตาร์ครับขอบคุณรายการแฉแต่เช้าครับขอบคุณทุกรายการที่ให้ผมไปออกมาครับ
มีอะไรอยากจะฝากผลงานหลังจากนี้มีอัลบั้มอีก
ก็มีอัลบั้มของพวกเราเดอะสตาร์ 7ครับ
อ๋อจะได้ขึ้นคอนเสิร์ตอยู่แล้ววันสุดท้ายเราได้ขึ้นคอนเสิร์ตอยู่แล้ว
ได้ขึ้นรวมกันใช่
ครับ
ได้ขึ้นไปร้องเพลงไงแล้วได้เจอกับลิศยังฮะไอ้เตี้ยได้เจอยังฮะ
ไหมคะ
เจอแล้วครับ
เจอพูดคุยอะไรกับมันบ้างฮะ
ก็ผมอย่างแรกผมก็เดินไปทักก็เห็นพี่ฤทธิ์
แล้วมันช็อตใส่ไหมมันช็อตใส่ไหมอ๋อฉันกลัวมันช็อตตีให้นะ
<laughs> ไม่เชิญครับพี่เขาเป็นกันเองครับ
กลัวมันช็อตหรือเปล่าเหรอ
ไม่เชิญเขาเป็นรุ่นพี่เขาก็ต้องแบบ
ก็มา <laughs> ครับผม
เอ็นดูน้องเนาะ
ถามจริงตอนนี้คือข้างใน7 คนก็ไม่รู้ใจจริงๆตอนนี้จูเนียร์เชียร์ค่ะเอาตรงๆเลยถามตรงๆเลยหนึ่งคน
อืม
หนึ่งคนนะครับ
เชียร์ใครเชียร์ใครอ่ะ
เชียร์ซิลวี่ครับ
เพราะอะไร
น้องเขาร้องเพลงเพราะครับ
เราก็ร้องเพลงเพราะ
ครับแล้วก็คือด้วยความเป็นเด็กของเขาด้วยครับผมคิดว่าน้องเขาต้องไปต่อได้อีกแน่นอนครับ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเชียร์ซินวี่
แต่ความจริงอ่ะผมเชียร์ทุกคนหมดนะครับไม่อยากให้ออก ครับไม่อยากให้ทุกคนออกเลยอยาก
เอ๊ะแต่เวลาช่อง9ไหวแค่นั้นไม่ออกไม่ได้นะหนูนะเวลาอื่นรายการอื่นเขารออยู่เยอะเยอะนะหนูต้องออกบ้างออกกันหน่อย ไม่ได้เดี๋ยวไม่ออกไม่ได้นะหนูขอบคุณจูเนียร์ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มากนะลูก
ขอให้ไปให้ถึงอย่างที่คุณตั้งใจไว้
อ่ะ
ครับ
ไม่รู้ทำไมพอมองอะไรพักนี้ ดูแปลก ยิ่งหนังซีรีส์เรื่องใดเปิดดูช่วงนี้ ยิ่งจะใจ เหมือนมันอยู่ในภวังค์ที่มีพลังความรัก มาทำฉันให้เปลี่ยนให้มันเปลี่ยนอยากเปล่งเสียงให้เธอได้รู้ว่า อยู่กับเธอฉัน in love มันฉัน in love ตั้งแต่เธอเข้ามา มาสบตา อยากให้รู้ไว้ว่า โอ้ตื่นขึ้นมาก็ in love นอนก็ in love อยากจะพูดบางคำให้ใครบางคนได้ฟัง ว่า I love you.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวจิมเบอร์ผมจูเนียร์เดอะสตาร์ 7นะครับ
เป็นไงบ้างคะบรรยากาศพอออกมาจากบ้านวันแรกเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกยังมึนๆกับตัวเองอยู่ครับยังหลงๆเพราะว่าไม่มีเพื่อนครับไปไหนก็ไปคนเดียวอะไรเงี้ยครับ
มันแบบความรู้สึกมันเปลี่ยนไปจากตอนที่อยู่กับเพื่อนๆในบ้านยังไงบ้างคะ
มากครับคือทุกทีวันอย่างนี้คือต้องเลือกเพลงแล้วก็ ไป เรียนร้องเพลงแล้วครับก็คือวันนี้ก็แปลกๆที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตครับก็อยู่เฉยๆก็มาอัดรายการนะครับ
ตอนแรกที่เจอคุณพ่อคุณแม่เราพูดอะไรกับเขาเป็นคำแรกเลยรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ก็ ตกใจครับก็ ตอนแรกก็ เจอพ่อแม่ก็พูดแบบว่าทำเต็มที่แล้วไงครับคือพ่อแม่เขาก็ให้กำลังใจว่าไม่เป็นไรเงี้ยออกมาก็ดีแล้วไม่ต้องเสียตังค์โหวตอะไรเงี้ย <laughs> ผมก็บอกเอ้าไม่อยากออก <laughs> ยังไม่อยากออกเลยครับ
กระแสข้างนอกที่เราได้ยินเนี่ยพอออกมาเนี่ยเริ่มได้ยินคนรอบข้างพูดถึงเราว่ายังไงบ้างหรือยังคะ
ก็เรื่องแรกก็เรื่องพี่ฤทธิ์อะครับก็คือเหมือนพี่ฤทธิ์อะไรครับก็คือแบบเหมือนแบบว่าไปก๊อปพี่เขามาอะไรครับแต่ความจริงก็ คือพี่ฤทธิ์เขาก็เก่งเขามีดีของเขาอยู่แล้วครับผมก็ตอกต่อยเหมือนเด็ก <laughs> ก็ยังเลเวลไม่เท่าพี่ฤทธิ์เขาอะครับ ก็ต้องให้พี่ฤทธิ์เขาช่วยสอนช่วยพัฒนาอีกเยอะครับก็มีเพื่อนๆใน Facebook นะครับฝากคำถามมานะครับเดี๋ยวอ่านให้ดูว่า <laughs> มันเป็นยังไงบ้าง นอกจากร้องเพลง งานในวงการที่อยากทำอีกคืออะไรก็ตอนนี้ ก็อยากร้องเพลงครับแล้วก็ถ้าเกิดผู้ใหญ่เขาให้เล่นหนังหรือว่าเล่นซิทคอมอะไรอย่างนี้ก็อยากเล่นครับเพราะก็อยากเล่นเรื่องพวกนี้อยู่แล้วครับ เป็นตัวเองดีครับยังเลือกเรียนนิติเหมือนเดิมไหมหรืออยากเปลี่ยนแนวความจริงผมเปลี่ยนแนวตั้งแต่ผมอยู่เชียงรายแล้วครับ เพราะว่านิติปีหนึ่งผมก็ไม่ไหวครับเรียนไม่ไหวครับผมย้ายไปอยู่มัลติมีเดียก็ถ้ามาอยู่ อาจจะมาเรียนที่กรุงเทพครับแล้วก็จะเรียน แนวนิเทศนะครับอยู่เบื้องหลังภาพยนตร์เลยครับ
เพื่อดาวดวงนั้น